สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนขอนำเสนอให้ท่านได้รับชมกับ ที่ดินแปลงนี้นะคะอยู่หลังหมู่บ้านกฤษดานครค่ะ อยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะคะ เป็นที่ดินโฉนดคุดแดง เนื้อที่ขนาดราคาหนึ่งล้านเก้าแสนบาทค่ะ สนใจสามารถเจรจาต่อรองได้นะคะ นัดชมพื้นที่แปลงจริงได้ด้วยตนเองเลยค่ะ ที่ดินเปล่าทำเลดีอยู่ในอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะคะ อยู่ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกค่ะ เดินทางเข้าออกสะดวกสบาย อยู่ใกล้อู่ซ่อมรถด้วยนะคะ อยู่ใกล้ร้านอาหารด้วยค่ะทุกท่าน ห่างจากถนนบรม หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลเมตร ห่างจากเพชรเกษม หนึ่งจุดแปด กิโลเมตร ห่างจากสำนักงานที่ดินสาขานครชัยศรี หนึ่งจุดสาม กิโลเมตรนะคะ สามารถปรับพื้นที่และทำการทำสิ่งปลูกสร้าง ทำกิจการ หอพัก ห้องเช่าก็สามารถทำได้นะคะ ท่านใดที่สนใจแปลงนี้ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดชมแปลงจริง ท่านติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยค่ะ สนใจต่อรองราคากันได้ตามสมควรนะคะ แต่ต้องเจรจากันโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปเท่านั้น แอดมินไม่ใช่ผู้ขายนะคะ สวัสดีค่ะ